กดได้ใช่ไหม วันนี้ตาจะคุยหน่อยนะ โอ้ยตาซื้อไอ้เครื่องเชื่อมมาตัวหนึ่ง อ่านว่าอะไร Molita โอ้ยมีคู่มือ เห็นไหม Molita
นี่
ราคาไม่ถึงพันเลยครับ เชื่อมไฟฟ้าธรรมดาครับ นะครับ ทดลองเชื่อมแล้วครับ ต่อสายเรียบร้อยแล้วครับ ตาซื้อลวดเชื่อมมาเรียบร้อย เนี่ยตางัดเชื่อมอยู่ เชื่อมแล้วเชื่อมอีกเชื่อมแล้วเชื่อมอีกติดบ้างไม่ติดบ้างทะลุบ้าง
เดี๋ยวจี้ลงขึ้นมานะแป๊บนึง ถ่ายคลิปไปก่อน
เดิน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 อย่าชนอย่าชนอย่าชนเดินทางนี้ลูก เห็นตาไหม ไปลงไปเลยหลัง ซื้อมาไว้ทำ DIY ครับ DIY เชื่อมเหล็ก เชื่อมเหล็กทำไอ้นี้ครับ ถ้าไปจ้างเขาโอ้ย เชื่อมแต่ละครั้ง 200-300 แต่ได้ลองเชื่อมเองไปเชื่อมไม่ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ จะทำจักรยานไฟฟ้าให้หลาน โอ้ยจะทำอะไรอีกอ่ะ หน่อยช่วยหน่อย อ๋อจะทำอันนี้ด้วยครับ จะทำหนังสติ๊กด้วยครับ หนังสติ๊กแบบยืดได้หดได้ครับ เห็นไหม แต่เชื่อมแล้วเชื่อมอีก มัน ก็ไม่ดี ก็เลยจะเก็บไว้ แต่ว่าไง คนที่เป็นช่างมืออาชีพเขาบอกว่ายี่ห้อนี้ดี ถึงแม้ว่าเล็กก็เชื่อมดี เดี๋ยวผมตอนนี้ผมซื้อเครื่องใหม่แล้ว เครื่อง มิกแล้ว พรุ่งนี้หรือว่ามะรืนนี้ก็จะมาถึงแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ